ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Squad Channel ครับผมกลับมาอีกครั้งครับกับสนามบุรีรัมย์ซึ่งในวันนี้ปั๊บเองครับก็ได้มาทำการแข่งขันอีกแล้ว กับสนามสุดท้ายรายการนี่เลย Thailand Super Series นะครับกับรุ่นของเราครับ Super Eco เบอร์ แปดสิบเจ็ด กลัวไม่ได้ยินเสียง เพราะว่าค่อนข้างเสียงดังและลมแรงมากนะครับ ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อากาศเริ่มเย็นนะฮะวันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนเนาะของเดือนตุลาพอดีนะฮะก็วันนี้เป็นช่วงวันซ้อมครับ ซึ่งก็ได้เตรียมพร้อมมาพอสมควรนะครับ รวมไปจนถึงผมเองลดน้ำหนักไปแล้วนะฮะสี่โลโคตรดีใจนะครับผมก็ในวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เราก็ได้ทำการเตรียมพร้อมในส่วนของตัวรถนะครับ แล้วก็ส่วนผมเองก็ค่อนข้างที่จะพร้อมพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะมีการซ้อม practice ที่สองเนาะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยผมไม่ได้ practice นะ ผมจะไปซ้อมมาตอนที่ practice ที่ สอง กับ สาม นะครับ แล้วก็ใน week นี้นะครับก็จะเป็น week final แล้วของรายการ Thailand Super Series นะครับ ซึ่งในรุ่นของผมเองนะตอนนี้เนี่ย คะแนนสะสมอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากตอนบางแสนรถของเรามีการเสียทั้งสองครั้งก็เท่ากับว่า ดี เอ็น เอฟ ไปทั้งสองสนามเลยนะครับผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ถือว่าเเราแชมป์ไปในสนามของสงขลาไปแล้วเนาะก็คือในรายการ ในรายการ พี ที นะครับที่เราได้เป็นแชมป์ไปแล้วนะครับ ก็ถือว่ารอรับวัน Champion Day นะฮะก็ในวันนี้ของ TSS ก็ขอให้แข่งจบรถสวย แล้วก็ถ้ามีโพเดียมใน หนึ่ง ใน สาม ของใน week week นี้เนี่ยก็มีลุ้นในส่วนของโพเดียมเก็บสะสมคะแนนในปลายปีเอ้ยในในช่วงของ overall ทั้งหมดเหมือนกันนะอาจจะถ้าเกิดว่า หนึ่ง ใน สาม คาดว่าคะแนนอาจจะไปอยู่ในหัวหัวได้นะครับ ก็ลุ้นอีกทีหนึ่งละกันนะ ไม่มั่นใจว่าจะได้หรือไม่ได้แต่ก็จะพยายามให้เต็มที่ที่สุดนะครับสำหรับทีมของเราครับ Honda บางเขน Motul Thailand by Squad Racing Team Super Eco เบอร์ แปดสิบเจ็ด นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูความพร้อมของเราข้างในกันบ้างดีกว่า ตอนนี้ทางรถซูเปอร์คาร์กำลังซ้อมกันอยู่เลยครับผม เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศสนุกๆกัน เอาไปวิ่งเมื่อกี้ครับ ปัญหาคือเราเอา setting ของสงขลามาลองวิ่งดูก่อนท่านี้ เสร็จปุ๊บ ท้ายมันไหลเยอะมากเพราะมันนิ่มเกินไปครับ ก็เลยเอาสปริง แปด เค กลับไปใส่ข้างหลังใหม่อีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวให้เจ้าแบงค์ไปจับอาการให้นิดนึง ซึ่งผมวิ่งอยู่ประมาณ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ปลายพอดีนะครับ แต่ก็มันยังไม่ดีมากเท่าไหร่ครับ มันมีอาการที่แบบเยอะมากพอสมควรก็เลยเดี๋ยวให้แบงค์ไปช่วยดูในเรื่องของอาการให้นิดนึงครับ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าจะ แบงค์จะคอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง
ร้อน มือจะไหม้ ปล่อยเลย เฮ้ย
อันนี้พัดลม
ตั้งงบก่อนนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ จาก เอ่อทีสิบสองที่ออกมาเข้าทางตรงก่อนเข้าทีหนึ่งก็รู้สึกเห็นค่อนข้างชัดเจนครับที่แบงค์เข้า ค่อนข้างสไลด์หนักหน่วงมาก <laughs> นะฮะขับมันค่อนข้างลำบากครับในการในการวิ่ง power slide นะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวรอแบงค์มาคอมเมนต์ดูว่า จะต้องแก้อะไรกันบ้าง ซึ่งเมื่อกี้เนี้ยตอนที่บัฟไปวิ่งอ่ะเอ่อสปริงหลังมัน หก เค แล้วเราอะกลับมา กลับมาแก้ในส่วนของ โช้คเนาะไอ้ bump อ่ะมันอยู่ประมาณสักเพิ่มมาอีกหกมันค่อนข้างแข็งพอสมควร แล้วพอตอนผมกระโดดลงมาแล้วให้แบงค์วิ่งเนี่ยแบงค์เอ่อยังเป็น bump ที่ยังแข็งอยู่แล้วเราบวกสปริงเพิ่มไปอีกเป็น แปด เค ก็ค่อนข้างที่จะยิ่งแข็งมาก เดี๋ยวรอดูว่าแบงค์จะคอมเมนต์ว่าไงบ้างครับ ค่อนข้างที่จะ ถือว่าหลังมัน บีโอถ้าเกิดใครเคยขับ มันท้ายมันต้องไหลเข้าใจได้ฮะแต่ถ้าเกิดมันไหลมากๆ มันค่อนข้างแก้อาการตลอดเวลาก็ขับยากครับ ต้องบอกว่าการการขับมันค่อนข้างยากนะฮะการที่จะ carry speed ในโค้งออกไป tail brake ออกอีกอะไรเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าแบงค์จะ complain ว่าไงบ้างครับ
ตอนออกไปถ้าเป็นสปริงเนี้ยผมจะเอา rebound ลงกันแต่เมื่อกี้เอาลงไม่ทัน
แข่งไปใช่ไหม
ใช่แข็งหลังแข็ง
ไม่มันเหมือนแบบมันไม่สัมพันธ์กันหน้ากับหลังอะ
อ่า
ตอนนี้เหมือนหน้าแข็งหลังนิ่มอะไรเงี้ย
เอานี่กลายเป็นหลังนิ่มเหรอ
ไม่รู้มันมันเหมือนพอเลี้ยวเข้าไปใช่ป่ะเหมือนหลังมันทรุดเงี้ยแล้วมันวืดมันกวาดตอนแบบว่าออก exit ไปแล้วมันไม่ได้จำเป็นอะ ตอนเข้าไม่ยอมออกตอนออกอะออกยับเลย
อ๋อ
อ่ายกรถยกรถ
ไป
ตรวจสภาพเสร็จยัง
ยังไม่ได้ตรวจ
ไปตรวจเสร็จก่อนเลยตรวจเสร็จแล้ว
เขาเรียกอ่ะท้ายออก
จอมอ
พอออกปุ๊บมันก็เออมันเครื่องมันตกอ่ะเอออะไรเงี้ยแทนที่มันจะแบบไหลออกไปแบบดีๆอะไร
คิดว่าไงครับ
ตูดไม่ไหลอ่ะ
ไม่ไหล
ไม่ไหลอีกเหรอ
มันไหลมันไม่ไหลตอน turn
มันไม่
อ่า
มันไหลตอนออก
ไหลตอนที่เราอยากให้มันไหลอ่ะ
อ่าฮะ
เราตอนนี้เราต้องไปทำให้มันไหลตอนที่พี่ turn ไม่ใช่พี่ตอนที่ออก
อ๋อ คือความหมายความหมายนะตอนนี้แบงค์มันเหมือนกับหน้ามันจิกไปใช่ป่ะ
ไม่ตูดตูดมันนิ่ม
หน้ามันนิ่มไปเหรอ เอาตูดมันนิ่มไปเหรอ
เวลาพี่เลี้ยวอ่ะเวลาพี่เลี้ยวอ่ะตูดมันยุบ
อ่า อ่า
พอตูดมันยุบปุ๊บมันก็ไม่ออกไง
มันยุบแล้ว
อ่า
ตอนจังหวะ turn มันยังไม่ยุบใช่ป่ะแต่พอ
อ่า
turn เข้าไปแล้วอ่ะปึ๊บเหมือนน้ำหนักมันลง
เออใช่มันเป็นอย่างนั้นอ่ะเออใช่มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
หลังมันทรุดใช่ เหมือนหน้ามันค้ำอย่างเงี้ย
อ๋อ
หลังลงอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ควรจะต้องไง ถ้าเป็นแบงค์
หลังต้องแข็งขึ้น
ถ้าหลังแข็งขึ้น
หลังแข็งขึ้น
ใช่
เย็ดเป็ด
ไม่
ว่าตูดมันสไลด์เยอะแล้วนะแต่มันสไลด์ตอนออกใช่ไหม
ไม่ ตอนเนี้ยใช่
มันสไลด์เยอะแต่ว่ามันทำให้พี่มันทำให้พี่กลัวหรือเปล่า
เออ
ตอนเนี้ยมันออกแบบคุมไม่ได้แต่พอมันแข็งขึ้นอ่ะรถมันจะออกแบบคุมได้ตอนนี้มันออกแบบเรื่อยๆอยู่ดีมันอยากจะม้วนก็ม้วนอะไร
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่ อ่า
ประมาณนั้นอ่ะ
แข็งขึ้น ควรคิดว่า
มันมีสปริงอะไรอีกอ่ะมีสปริงอะไรอีก
สปริงหรือว่า สปริงอีกเหรอ โอ้
มาเดี๋ยวเน่งทำอันนี้ให้พี่ด้วยนะ แต่อันนี้มันช้ากว่ารถเน่งเพราะมันเลี้ยวไม่ได้
อ่าอ่า อ่า
เบอร์แปดสิบเจ็ด ปั๊บ
นี่เป็นเวลาที่แบงค์วิ่งอยู่ศูนย์แปดศูนย์นะครับ ศูนย์แปดศูนย์ก็ ต้องมานั่งหากันใหม่ซึ่งท่าขับของ ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ก็ต้องต้องเชื่อนักแข่ง เพราะว่าผมมองว่ามันมันน่าจะได้ดีกว่านี้แค่นั้นเองเนาะก็ต้องต้องต้องเชื่อแบงค์ในส่วนของตรงนี้ด้วย เพราะว่าการขับก็ค่อนข้างเหวอแล้วนะไอ้เหี้ยกูเหวอมากแล้วนะเวลากูขับอะ
ไม่
ทำไม
เพราะว่ามันออกในในที่ที่ไม่ไม่ควรออกไง
อ่ามันออกในที่ที่ไม่ควรเออใช่
มันเลยทำให้พี่เหวอไง คือคือแทนที่จังหวะที่พี่หักพวงมาลัยอ่ะมันแทนที่มันจะออกแล้วมันหยุดแล้วพี่เดินออกได้
อ่า อ่า อ่า
ตอนนี้มันกลายเป็นว่าพอพี่เลี้ยวไปตูดไม่ออก
อ่า
แต่ว่าแม่งออกตอน
ไปออกขาออก
เออไปออกขาออก
เออใช่มันเป็นงั้นอะ
มันไปม้วนออกอย่างเงี้ยพี่ก็
อ่า
แล้วแล้วก็ speed มันก็หายด้วย
อืม
speed ในโค้งมันหายเยอะ
อืม
ก็เดี๋ยวดูว่า เดี๋ยวดูว่า สปริงตอนนี้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวลองแล้วเดี๋ยวจดเวลาไว้
สปริงหน้าแปดหลังแปดตอนเนี้ย แต่เดี๋ยวให้มันนั่ง นับ bump กับ rebound ก่อน
หน้าแปดใช่ป่ะ
หน้าแปดหลังแปดใช่
หน้าแปดหลังแปด
อันนี้อันนี้คือการคำนวณอะไรอ่ะ
อะไรนะ
อันนี้เราคำนวณอะไรอ่ะ
อันนี้เราจดไว้พี่
อ๋อ
เราจดไว้เรารู้ว่าเราจะได้รู้ว่าเราปรับไปแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นเราไม่จดอะ เวลาเราปรับอะไรไปแล้วแล้วเราก็จำไม่ได้
อ่าอ่าใช่ใช่
แล้วอย่างเงี้ยหนึ่งจดไว้หนึ่งก็ save ไว้
อือหือ
มาครั้งต่อไปก็ไม่ต้องมานั่งหาเยอะ
อืมอืมอืม
หรือไม่ก็ทำรถคันต่อไปก็ไม่ต้องหาเยอะว่า
อืม
เราก็รู้เลยว่าเราต้องใช้อะไรซื้ออะไร
อืม ก็เป็นรายละเอียด
ใช่เพราะอย่างแบบทีม จี ที สาม อย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จะมีเป็นแบบเนี้ย
อือหือ
เก็บเข้าไปในบน cloud เลยสมมุติว่า
อืม
สมมุติว่าเขาก็จะเก็บเนี่ยเขาจะเก็บลมยางทุก session
อือหือ
ที่พี่ลงไปซ้อม
อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ย พอแล้วเขาก็จะจด track temp ไว้ใช่ไหม
อ่าอ่า
แล้ว let's say ว่าโอเคเขาเขาทำลมยางเสร็จแล้ว
อ่า
ในใน track temp ที่วันนี้อย่างวันนี้มันเย็นใช่ไหมสมมติว่าเรา
ครับ
let's say ว่า track temp สี่สิบองศาอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็จดเก็บไว้เขาได้ลมยางที่เขาต้องใช้แล้ว พอสมมุติว่าปีหน้ามาไปเจออากาศแบบนี้เขาก็ไม่ต้องมานั่งหาไงเขาดึงข้อมูลกลับมาดูปุ๊บเขาก็รู้เลยว่าเขาต้องใช้ลมยางเท่าไหร่
อ่า อ่าเข้าใจก็คือทำเก็บเป็น Data Data ไว้เพื่อไว้ใช้ในครั้งหน้าโดยที่ไม่ต้อง
ใช่ใช่ใช่ จริงๆมันก็คือเอ่อ database
อ่าฮะ
ของของใครของมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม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  อืมอืม
ใช่หนึ่งก็อย่างปีนี้หนึ่งก็เริ่มเริ่มทำเริ่มทำเก็บไปเรื่อยๆแล้วอะไร
อ่าฮะ อืมอืมอืม
เราก็จะได้รู้ว่าอย่างอย่างสมมติว่าบางแสนเนี้ยเราก็เราไปดูด Data ปีที่แล้วมาว่าเฮ้ยเวลาเท่านี้เราใช้สปริงเบอร์เท่านี้เราปรับโช้คเท่านี้แล้ววิ่ง
อืม
camber เท่านี้
อืม
track temp อุณหภูมิเท่านี้เราใช้ลมยางเท่านี้
อืม
เราเราเซตไปปุ๊บเราออกไปลองวิ่งเรารู้ว่าเอ้ยมันได้ใกล้เคียงหรือเปล่า
อืม อืม โอเค
เออมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีอะไรแบบเนี้ยทุกปีเราจะต้องเหมือนไปหาใหม่
อ่า อ่าอ่าใช่
แล้วอย่างเช่นบางแสนเนี้ยแม่งมีซ้อมหนึ่งซ้อมสองซ้อมมันไม่มี pace practice ให้เราแบบทำแบบนี้แบบมีเวลาเยอะๆไง
อืมอืม อืมอืม อืม
ถูกปะ อย่างสนามแรกกับสนามเนี้ย แม่ง track temp คนละแม่งต่างกันยี่สิบองศาเงี้ย setup ก็คนละ setup แล้วนะ
อืม
พี่ก็อย่างตอนเนี้ยพอพี่ไป setup เหมือนเหมือนเดิมอย่างเงี้ยแม่งก็
อืม
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอาจจะเป็นลมยางที่พี่ใช้มันอาจจะไปใช้สำหรับ track temp ตอนเดือนหก
อ่า
ตอนณวันนี้แม่งอาจจะไม่ร้อนก็ได้
อ่า อ่าอ่าอ่า
พอไม่ร้อนพี่ไอ้มันจะเป็นอาการที่แบบไอ้ยางแม่งเย็นแล้วรถพี่เลี้ยวไม่เข้าก็เป็นไปได้มันเป็นไปได้หมดอะ
อ๋อ
get ปะ
อ่าอ่าเข้าใจ
เออเพราะว่าทางนี้ทางนี้ทางนั้นคือ track temp คือแม่งก็คือสำคัญมาก
อือหือ
ใช่วันที่วันที่แม่งร้อนๆรถมันก็จะเลี้ยวไม่ค่อยเข้า
อืม อืม
เออแบบพอยางแม่งเหลวไปแล้วอะ
อืมอืมอืม ก็มีเก็บ ตอนที่ที่แชมป์ทำอ่ะมันก็เก็บแต่ว่า อันนี้คือเป็น Data ของปีที่แล้วเหมือนกันที่ที่เอามาเก็บกับทุกสนามที่เคยผ่านผ่านมาแต่ว่า
เก็บไว้อะดี
คือเราเราวิ่งในในท่าเดิมมาตลอดแต่พออย่างเงี้ยแบบให้ได้ให้แบงค์ลองขับอยู่ดูอะว่าอาการมันเป็นแบบเนี้ยก็ใช่อาการเดียวกันที่เราเจอ คือมันเป็นอาการที่ทำให้เราวิ่งไม่เร็วสักทีใช่ไหม
ก็ไม่เกี่ยวเมื่อกี้ก็เร็วนะ
ไม่ก็เร็วแต่แต่พี่ก็พี่ก็วิ่งอยู่ศูนย์แปดปลายใช่ไหมล่ะ
ศูนย์แปดศูนย์ แต่มันแต่มันเร็วได้กว่านั้นอีก
เออใช่มันควรจะต้องดีกว่านี้ใช่ไหมความหมายเออ ก็ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ต้องเรียนรู้ที่ผมต้องเรียนรู้เพิ่มนะก็ก็อย่างหนึ่งหนึ่งประสบการณ์ในส่วนของรถซูเปอร์คาร์ก็ค่อนข้างที่จะพอสมควรแล้วบวกกับตรงที่เมื่อกี้ให้แบงค์ขับซูเปอร์คาร์อยู่แล้วมาช่วยช่วยดูให้ก็
ใช่ใช่มันก็เหมือนแบบเราก็ เราก็ไป
make sure เนาะ
คือจริงๆซูเปอร์ถามว่าซูเปอร์คาร์กับรถเล็กอะไรต่างกันไหมไม่ได้ต่างถ้าเราทำได้เหมือนเขามาตรฐานเรามันก็เหมือนเขาไง
อือฮึ อืม
มันมันต่างแค่มาตรฐาน
อ่าเข้าใจ
มันไม่ได้ไม่ได้บอกว่าไอ้ซูเปอร์คาร์ต้องเซ็ตคือถ้าเราเอารถเล็กไปเซ็ตได้เหมือนซูเปอร์คาร์มันก็จะวิ่งดีขึ้นไง
อ่า อืม
มัน ใช่ป่ะแต่มันบางคนเขาก็คิดผิดว่าเอ้ยกูเล่น super eco กูก็ กูก็เซ็ตแค่แบบ super eco ก็ได้แต่มันก็ไม่ใช่
อ่าอ่าอ่า อืม
มัน จริงๆแล้วมันก็คือวิทยาศาสตร์
อ่าฮะ
อย่างที่หนึ่งหนึ่งก็เคยพูดกับทุกคนตลอดว่ามันคือวิทยาศาสตร์ใช่ปะล่ะ
อ่า มันคือฟิสิกส์แหละ
เออมันก็คือทุกอย่างที่
อ่า
ที่มันต้องหาแล้วก็ทำแล้วถ้าเรามีข้อมูลยิ่งเยอะมันก็คือยิ่งดี
อ่าอ่าเข้าใจเออเออโอเคโอเคได้เดี๋ยวไปปรับแก้ก่อนเดี๋ยวมานั่งคำนวณก่อนว่ายังไงต่อดี อืม
สองสามสี่ สี่ถ้วน เฮ้ยอันนี้
นั่งไล่เช็ค center รถแล้วฮะว่า มันตรงไหมไล่ค่อยๆตรวจเช็คกันไปซึ่งการขับของผมอ่ะคือผมรู้สึกว่าผมขับ โอเคแล้วไงกับกับ setting ที่ที่ผ่านๆมาแต่บางทีแล้วเราก็ต้อง รู้เพิ่มเนาะว่าเอ่อจริงๆแล้วมันน่าจะต้องได้ดีกว่านี้อ่าอะไรประมาณนี้ก็เลยต้องให้ผู้ช่วยทั้งหลายมาคอยช่วยนะครับซึ่งเราโดย setting จากการขับแล้วผมมองว่าตอนแรกผมว่ามันขับแล้วมันดีแล้วมันไม่กระด้างเกินไปมันไม่ย้วยเกินไปอะไรเงี้ยนะครับซึ่งที่ผ่านมาขับมาเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ เราพอจะทราบอาการแล้วว่ามันจะต้องแก้ยังไงแต่ว่าที่แบงค์ไปลองขับแล้วแล้วก็เน่งมาอธิบายให้ฟังคือมันต้องได้ดีกว่านี้นั่นเองนะครับเพราะว่าก็จริงแหละมันซึ่งผมเองก็วิ่งอยู่ท่าเนี้ยมาตลอดทั้งปีเลยศูนย์เก้า ศูนย์แปดไปอยู่ประมาณนี้ซึ่ง <laughs> ซึ่งมันก็เลยทำให้ ให้เราไม่ไม่ได้ดีไปกว่าเดิมสักเท่าไหร่เออว่าอย่างนี้แล้วกันเนาะแบบมาตรฐานมันก็ยังคงยืนอยู่ท่าเดิมท่านี้แต่ถ้าเกิดว่ามันได้ดีกว่านี้แก้ปัญหาในโค้งได้เร็วกว่านี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ setting ใหม่เนี่ยมันอาจจะทำให้เราดีกว่านี้หรืออาจจะเราอาจจะทะเลเองด้วยก็ได้นะครับก็ต้องก็ต้องดูอีกทีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วตอนแรกที่ race แรกเนี่ยที่แบงค์ลองไปลงขับของรถของเน่งอะนะไปลองรถให้เหมือนกัน แต่แบงค์ตอกเลยนะว่าตอกไป ศูนย์เจ็ดศูนย์ เลยนะครับ แต่รถผมวิ่งอยู่ ศูนย์แปดศูนย์ นะฮะ ซึ่งมันห่างกันวิหนึ่งก็เหน่งก็เลยมีคำตอบให้ได้เลยว่าคันนู้นมีอะไร คันนี้มีอะไร และต่างกันที่ยังไง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็สูตรใกล้ๆกันแหละ แต่มันจะไปอยู่ที่ช่วงล่างมากกว่า เพราะว่าคนขับมันคนเดียวกันแล้วไง ใช่ไหมแรงมาก็สูสีกันนะครับ อัตราทดเกียร์ก็คงไม่หนีกันเยอะสักสักเท่าไหร่ ซึ่งก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวลองแก้ไขกันไปก่อนว่ามันจะออกมาเป็นในแนวทางไหน แต่ณตอนนี้จะลำบากอีกเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะว่าฝนตกครับผม แล้ววันนี้มีซ้อมเหลือ practice สุดท้ายตอนช่วงบ่ายสอง ผมว่าไม่น่าแดดแล้วแหละ เท่ากับว่าถ้าเกิดเรา setting ใหม่ไปเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากละ เพราะว่ามันฝนตกแล้วอ่ะ เราจะจับอาการใหม่ไม่ได้เลยนะครับ แล้วพรุ่งนี้มีซ้อมเช้าอีกนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเดี๋ยวจะ setting ให้มันเข้าที่เข้าทางแบบที่เหน่งบอกก่อน เผื่อว่ามันออกมาดีเอ่อพรุ่งนี้ตอนเช้าถ้าซ้อมมันแบบมีแดดเราก็จะได้รู้อาการได้เลยทันทีว่ามันดีกว่าเดิมหรือไม่เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวดูกันต่อไป ซ้อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ก็ได้ปรับทรงใหม่สำหรับรถเนาะก็ดีขึ้นแบบชัดเจนเหมือนกันนะ ในแบบที่เหน่งกับแบงค์ว่าไว้เนาะพอแก้ไขปัญหาในส่วนของ setting ใหม่เนี่ยก็ ลงไปหวดรอบแรกก็ลงเลย ศูนย์แปด นะฮะ แล้วก็ ขับดีขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ดีมากเพราะว่าฝนมันลงเม็ดแล้วมันไม่ทั่วฟ้านะครับ ก็ถือว่าขับแล้วมันก็ ทำให้รู้แล้วว่า ทรงมันเปลี่ยนนะ แล้วก็ขับได้สนุกขึ้นดีขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นกว่าเดิมด้วยนะอาการแก้อาการมันก็จะน้อยลงกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แต่ก็เป็นท่าใหม่อีกที่จะต้องหานะ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ในวันนี้ก็เป็นวันซ้อมนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะมีการซ้อมช่วงเช้านะครับ แล้วก็ตอนช่วง บ่ายน่าจะ qualify แล้วก็มีแข่งเย็นเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีวันนี้เดี๋ยวมี เอ่อ meeting นะครับ ประชุมนักแข่งนะครับ briefing ดิ briefing นะครับ ประชุมนักแข่งเสร็จแล้วก็น่าจะทำการ setting รถแล้วก็ตรวจเช็ครายละเอียดอื่นๆ ให้เรียบร้อยแล้วก็น่าจะจบในวันนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้แหละนะ
ยังคงเป็นรถ
คู่ต่อสู้ของเราครับอยู่ในที่ประชุมเดียวกันทั้งหมดฮะ
โรมิลุสของพระองค์เจ้าธีระนั่นเองนะครับ ถ้วยปีนี้สวยมากก็หวังว่าทุกท่าน จะพอใจกับการเปลี่ยนแปลงของถ้วยซึ่งเราถือว่าถ้วย
ชาวแก๊งฮะ สนิทกันทุกคนฮะ
ปีนี้จะเป็นถ้วยของ generation ที่ สามของถ้วยที
อยู่ด้วยกันฮะ
เอส เอส
รั่วกันทุกคนฮะเวลาที่ไม่ได้แข่งแต่เวลาแข่งนี่ตัวใครตัวมันนะฮะ
ที่แข่งขันมา ปีนี้จะปีที่ สิบสาม นะครับสำหรับ สนามนี้ นะครับ
วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ ซึ่งเป็นวันแข่งขันนั่นเองนะ เมื่อเช้านะครับเเราได้ทำการซ้อมไปตอน แปดโมงนะครับผมก็ซ้อมในส่วนของ wet race เลยนะ เพราะว่าฝนตกนะครับผมก็โอเคอยู่ระดับหนึ่งนะ แล้วก็ตอนบ่ายกว่าๆนะครับบ่ายสองเดี๋ยวเรามีการ qualify นะครับ แล้วก็เย็นแข่งเลยนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะด่วนจีหน่อยนะครับในสัปดาห์นี้นะ แล้วก็พรุ่งนี้วันเสาร์ก็แข่งอาทิตย์ก็แข่งเหมือนกันนะครับผมซึ่งก็ในส่วนของตัวรถก็ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วแหละนะครับ แต่ว่าตัวอ๊อฟเองก็พยายามปรับเข้าหารถให้ให้ได้ไวที่สุดเนาะให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งจากเมื่อคืนนี้ที่เน่งอธิบายในส่วนของการเข้าโค้งความ speed ความเร็วที่จะต้องควรที่จะต้องไป แล้วก็อะไรต่างๆที่ที่เน่งไอ้นี่มาก็พยายามกลับไปทำการบ้านเมื่อคืนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เข้าใจบ้างแต่เมื่อเช้ามันตอนซ้อมมันซ้อมฝนมันเลยไปท่าที่เน่งสอนไม่ได้นะครับ ก็เลย ไปตามทรงก่อนเนาะเพราะเราก็ได้ซ้อมฝนไปเลย แต่เดี๋ยวตอนนี้แดดออกแล้ว คราวนี้แหละที่จะต้องไปหาตัวเองในสนามตอนช่วงบ่ายสองตอนคือตอน qualify แล้วนะครับผมก็สัปดาห์นี้ก็คงขอแค่อย่างเดียวแข่งจบรถสวยปลอดภัยทุกอย่าง แล้วก็ขอให้มีโพเดียมรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านก็ยังดีนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอตอน qualify ละกันฮะอากาศไม่ค่อยจะเป็นใจเลยเมื่อเช้าเราวิ่งฝนไปแล้วใช่ไหม แล้วแดดออกแรงเปรี้ยงเลยจนมาถึงตอนนี้เที่ยงครึ่งอยู่ๆฝนก็ตกเฉยแล้วจะ qualify อยู่แล้วนะครับก็ค่อนข้าง เซ็งสุดๆเลย ดันมาตกอะไรเอาตอนที่กำลังจะ qualify ก็ไม่รู้นึกว่าจะเจอแดดแล้ว ก็ รอลุ้นต่อไปนะครับว่า จะ อย่าหนักก็พอ <laughs> ก็ qualify เสร็จแล้วนะครับผล qualify ก็ที่หก overall นะครับแล้วก็ที่สามในรุ่นซึ่งก็ยังถือว่าไม่ดีนะส่วนตัวผมเองค่อนข้างขับยากอยู่พอสมควรนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวกึ่งเปียกเดี๋ยวกึ่งแห้งโอ้โหม้วนเป็นลูกข่างเลยสองรอบเมื่อกี้ <laughs> นะฮะโอ้โหโคตรเหวอเหมือนกันนะเออว่ามันก็เรากะไม่ถูกจริงๆนะครับผมแต่ก็ถือว่าเดี๋ยวตอนเนี่ยเย็นเนี้ยเดี๋ยวแข่งแข่งขาดแข่งเลยนะก็เดี๋ยวออกอันดับที่หก overall นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าพื้น track จะเป็นยังไงต่อไปนะฮะก็ขอให้มันแห้งไวๆเฮ้อะเสียว <laughs> อันตรายมาก นี่มาอยู่ในรุ่นของ touring ละ รุ่น touring กำลัง qualify อยู่ เป็นวิ่งยังอ่ะวิ่งไปแล้ว ไม้แรก ไม้แรก เป็นไงบ้างอะ
ที่สี่ได้
สี่ในรุ่น ที่เท่าไหร่นะ
ที่สี่
ที่สี่ อันนี้ไม้สองใช่ไหมกำลังลงไปเนี่ย
ใช่
โอเค รุ่น touring ก็จะมีสองคนขับนะก็จะของเน็ตเองก็จะมีเน็ตกับเจ้า ต้า ต้าลาบูบู <laughs> ฮะมาขับแทนเจ้าเหน่งนั่นเองนี่ก็ออกไปแล้วกำลังเชียร์กันอยู่ว่าจะเป็นไงกันต่อไป สำหรับ race นี้ก็แข่งจบรถสวยครับได้ อันดับน่าจะประมาณแปด overall มั้งหรือเก้า overall นั่นแหละนะครับเดี๋ยวรอสรุปอีกทีหนึ่งถ้าในรุ่นน่าจะประมาณที่ห้ามั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้ไม่ได้อยู่ดูเลยเหมือนกันเพราะว่าขับเสร็จปุ๊บนี่มาออกจาก parc fermé มาครับแป๊บเดียวกำลังตรวจเช็ครถกันอยู่ที่ parc fermé นี่ นะฮะ นี่ก็จะเป็นหนุ่มกลุ่ม eco นะครับที่ต้องตรวจเช็คนะครับต้องตรวจเช็คในส่วนของกฎกติกาทำตามกฎกติกาหรือเปล่านั่นเองนะเพราะว่าตรวจเช็คน้ำมันใช้ของ อี ยี่สิบ ไหมอะไรเงี้ยนะฮะก็แล้วก็อื่นๆอีกหลายๆอย่างนะครับก็ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ parc fermé หลังจากที่แข่งรถเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอกรรมการตรวจผล result อีกทีหนึ่งนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวรอผลอีกทีหนึ่งครับผมแต่ก็วันนี้ก็แข่งจบรถสวยโอเคสนุกด้วยวันนี้ขับสนุกด้วยครับถือว่าโอเคโชคดีที่ฟ้าฝนยังเป็นใจที่ไม่ตกตอนเราแข่งนะ <laughs> โอเคอยู่นะแล้วก็แดดแรงอยู่โอเคอยู่นะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว รอผลออกแล้วกันนะสำหรับวันนี้เรียบร้อยรอแข่งพรุ่งนี้ต่อครับผม Good everything is good <laughs> yeah ก็วันนี้ครับได้ถ้วยรางวัลนะฮะซึ่งผมได้อันดับสี่ในรุ่นนั่นเองนะครับก็มีถ้วยรางวัลหนึ่งใบ <laughs> โชคดีมากแล้วก็กับเพื่อนๆของมาเลยครับที่วิ่งรุ่นเดียวกันนะครับก็มีโรนี่ได้ overall นะครับเป็นคลาส overall ของผมเป็นคลาส C plus นะฮะ ก็ เดี๋ยวรอรับถ้วยกัน <laughs>
พันกรวงศิริฮอนด้าบางเขนโมตุนไทยแลนด์ by Squad Racing ครับ และก็อันดับ ห้า ครับยศบุญชู จากเปียกออโต้ฟิตนี่ครับทั้ง ห้า ท่านนะครับ กับโพเดียมในคลาส C plus เรียนเชิญคุณจักรพงศ์พิญโยทรัพย์นะครับ เป็นผู้มอบรางวัลเช่นเคยครับ อันดับ สี่ ครับรพัฒกรวงศิริครับฮอนด้าบางเขนครับ และก็ อันดับที่ ห้า โอเค ยินดีด้วยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับกับนักแข่งทั้ง ห้า คนครับ ขอบคุณคุณจักรพงศ์พิญโยทรัพย์นะครับ และรางวัลสุดท้ายใน Thailand Super Eco ครับ เป็น การมอบรางวัลในคลาส C ครับ The winner is Adele Liu Xin Yu.
เย้หนึ่งถ้วยแล้ววันนี้ <laughs> ขอบคุณครับ
เช็ครถก่อนเดินทางเหมือนเช็คอินก่อนเที่ยว ทริปสิ้นปียังไงก็มั่นใจส่วนลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า สิบห้า รายการ ทริปสิ้นปียังไงก็มั่นใจ โปรโมชั่นดีๆ เดือนตุลาคม ส่งท้ายปีที่ SQUAD Service Center โปรเซสซีโร่เปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกระบบ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท น้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเบรก พร้อมเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนโช้คอัพโชว่ารุ่นใดก็ได้ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม แถมฟรีอะไหล่ช่วงล่าง เบ้าโช้คคู่หน้า ลูกปืนเบ้าโช้ค ยางกันกระแทก ยางกันฝุ่น โปรช่วงล่างด้านหน้า โอ อี เอ็ม ครบชุด เริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Honda ทุกรุ่นมีของพร้อมติดตั้ง เสร็จภายใน หนึ่ง วัน โปร flushing เกียร์ Honda เอ ที เอฟ ซี วี ที พร้อมน้ำมันเกียร์แท้ศูนย์ เริ่มต้นเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น ซื้อยางรุ่นใดก็ได้ พร้อมตั้งศูนย์และถ่วงล้อสลับยางฟรี หนึ่ง ปี เริ่มต้น แปดพันห้าร้อย บาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน เฉพาะธนาคารกสิกรเท่านั้น และโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมาย